ถ้าเขาทำให้ใจคุณเจ็บขนาดนี้ลองเลิกมองสิ่งดีๆในตัวเขาบ้างก็ได้นะ และวันนี้นะคะแหล่งอ้างอิงของเรามาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ อย่าลืมไปว่าใจเราสำคัญนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเป็นไหม แต่มันมีหลายครั้งที่มีคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเรา และเขามักจะเข้ามามามาหายหายหรือว่าพูดจาไม่ดีกับเราทำตัวไม่ดีกับเรา แต่สุดท้ายอะเพราะเรารักเขาเรารู้สึกดีกับเขา เรามักจะหาข้อดีในตัวเขาเสมอสุดท้ายอะคือหนังสือเล่มนี้มันทำให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วอะเราควรจะมองจุดการแก้ปัญหาจริงๆคือความจริงว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่ เพราะมันเหมือนเรากำลังซื้อเวลาออกไป คือเราโฟกัสแต่สิ่งดีๆ จนเราแบบเหมือนซื้อเวลาออกไปแบบเออช่างมันเถอะเขาก็มีส่วนดี แต่จริงๆแล้วว่านั่นมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องเลยอะก็เลยทำให้เรารู้ว่าเราควรจะเก็บใจอะไว้กับคนดีๆ คนที่รักเราแน่นอนอะแล้วเราจะไม่เหนื่อยแน่นอน เราจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าความรักที่เราให้เขาไปอะมันคุ้มค่า